สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะวัน ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงกกอกแล้วค่ะทุกคน ยายชา <laughs> โอ้โห ไม่ได้อยู่กันสามอาทิตย์ สวัสดีค่ะ ทำอะไรวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดหรอ
ไม่ไลฟ์วันนี้ยัง ยังไม่อยากไลฟ์ยังไม่อยาก
อืม
ยังไม่อยากอารมณ์ดี
เอา เอาพี่ยังไม่ไปเหรอนึกว่าไปแล้ว
อารมณ์ดีแล้ว ไปไหน
ไปอันนี้ไง
ยัง
อารมณ์ดีเหรอวันนี้
อารมณ์ดีจ้า
ว้าได้ยินข่าวว่ากลับบ้านเหรอ
กลับแล้ว
<laughs>
กลับแล้วแหละ
ไม่กลับใช่ไหมอยู่นี่แหละ
พี่เจ้าไม่ให้กลับ
กลับไปทำไม โอ้
พี่เจ้าก็ไม่ให้ไป
เอายายจะไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ
โอ้ไม่ได้ขายตั้งนานแล้ว
ถ่ายวิดีโอได้ไหมเนี่ย
ได้ถ่ายไปอยากถ่ายแล้วก็ถ่ายให้ถ่ายไปเลย
นี่ไง ก็ร้านยายซอยายซอก็ยังทำกับกับข้าวเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวแค่นั้น
อาหารตามสั่งเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนเดิมนอกเว้นก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยหนูตกใจมากเลยเห็นคลิปวิดีโออะไรวะ
ก็ตอนแรกก็จะกลับจริงนั่นแหละปรึกษากันกับยายที่
ไลฟ์สด
ที่บ้านแล้วว่าจะกลับบ้านแล้วว่าจะไปขายอะไรนะ
เออ
จะไปมันมีทุนอยู่ก้อนสุดท้ายที่จะไปลงทุน
ขายอะไรอะ
อะไรนะซื้อรถเข็น
ดำจัง ซื้อรถเข็น
ซื้อรถเข็นขายไข่เจียว้
<laughs> โอ ซื้อรถเข็นขายไข่เจียว
ตลาด จริงๆ
เฮ้ยรถใครอะยาย
อ๋อ
รถใครอะ
คุณหมอก็มาซื้อข้าว
อ๋อคุณหมอ ขายไข่เจียวที่บ้าน
ใช่ตกลงกัน
แล้วสรุปเป็นไง
นะ
ไม่ได้ไป
ตกลงกันกับกับ พี่น้องอะไรแต่ยังไม่ได้คุยกับทางนี้ไงแค่คุยกับทางโน้น
อ๋อ อ๋อ
เราจะพูด
สวัสดีค่ะ อ่า ประเดิมด้วยอะไรเหรอคะ
ราดหน้าค่ะ
ราดหน้าค่ะ ยายซอมีลูกค้า
ราดหน้าของคุณหมอค่ะ
คุณหมอ คุณหมอนี่ลูกค้าประจำของยายซอเลยนะคะ ทุกวันต้องมากินที่นี่ใช่ไหมคะ <laughs> ข้าวเช้า <laughs> ฝากท้องไว้ที่ยายซอป้าซอ
แล้วก็ตอนเย็น ตอนเย็น
ตอนเย็นด้วยใช่ไหม
ด้วย
อันนี้สตอ เอ้ยไม่ใช่สตอสิ
ไหนสตอ
สละ สละของเจเจของพี่
สตอขายหมดแล้วเหรอ
แกสั่ง ยัง เดี๋ยวจะเอามาให้อยู่อยู่ในบ้านไม่ได้เอามา
ผัดใส่กุ้ง
เยอะแยะ สตออ่ะ
ไม่ได้ขายบอก
ขายอยู่แต่ว่าจะไปเอาไปส่งเขานั่นแหละ แต่ว่าไปพรุ่งนี้ทำงานพรุ่งนี้ก็เลยไปส่งเขาพรุ่งนี้ซะ
เอ้า
ส่งที่โรงเรียนไง
เปิดเรียนแล้วบอก
ครูก็ไปก่อนละเนาะยาย <laughs> จะเปิดพร้อมนักเรียนได้ยังไงล่ะ โอ้ เปิดดูอะไรเนี่ย นี่ ไปถึงทักถามมาเมื่อไหร่จ๊ะ มาเมื่อไหร่จ๊ะคิดถึงเราอะดิ
เขาจะกลับบ้านเลยเด้ค่อยบ้านเด้เขาจะกลับแล้วเขาจะ
เออเราเราก็ว่าอยู่เอ้าทำไมยาย
ว่าจะกลับวันจันทร์เรื่องของเรื่อง
ทำไมทำไมทำไมยายคือทักมาบ่อยเท่ว่ามีอะไรหรือเปล่า
ก็เมื่อไหร่จะมาจะกลับบ้าน ก็บอกว่าจะกลับบ้าน
เออ จะกลับบ้านแล้วเหรอฉันก็เลยหัวเราะ
จะกลับบ้านแล้วก็ไม่ได้คุยกับเจ้าคุณแต่ว่าคุยกับแม่เขาน่ะได้สองวัน
เออ ไม่ได้บอกเจ้าคุณแล้วเจ้าคุณเป็นไงทีนี้
แล้ว พอแม่มันไปบอกเจ้าคุณเจ้าคุณเขาก็ร้องไห้เลย
<laughs> มันไม่ให้กลับใช่ไหม
ไม่ยอมกิน ไม่ยอมอะไรเลย มันก็ว่า มันบอกว่าป้าซอจะกลับแล้วนะ มันก็บอกว่าให้ไปให้ให้ไปบอกป้าซอนะไม่ให้กลับอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม
เออ พอพอวันมา มันก็มานอนกับเราเลยทีเนี้ย <laughs> มานอนเฝ้า
<laughs> ปกติไม่เคยนอนใช่ไหม
นอนเฝ้าเลย เมื่อวานก็มานอนทั้งวัน
อืม อืม
นอนเฝ้าเลย ก็เลยยายซอก็บอกว่า
อืม เราก็เลยไม่รู้ไง คิดว่าโกหก
ย
คิดว่าแบบเอ้ยไม่ใช่โกหก
กลับจริงๆตกลงกันนะ
คิดว่าพูดเล่นอะไร แล้วก็เลยหัวเราะไปฮ่าฮ่าฮ่า
ตกลง ไปหาถึงรถเข็นแล้วนะไปไปไปดูรถเข็นแล้วนะว่าจะไปขายของที่ตลาด
กลับจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้ววันที่เดินทางเมื่อวานก็เห็นไลฟ์สดตอนเช้า ก็เลยเปิดขึ้นมาไม่ได้ดู
ว่าจะกลับจริงๆ
เอ้า แล้ว
เพราะว่าคุยกันเรียบร้อยทั้งพี่แดงทั้งพอลลี่คุยกันอ่ะสามคนสี่คนคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าต่อไปจะทำยังไง
อืม อืม
เออ ต่อไปจะทำยังไงกับพื้นที่พื้นนี้ พี่แดงเขาก็บอกว่าถ้ายายซอไม่อยู่เขาก็จะไม่อยู่
เอาแล้วตอนนี้พี่แดงอยู่ไหนล่ะคะ
ก็พี่แดงก็อยู่แล้ว
สรุปก็คือ
ไม่ไม่ได้ไปกัน
ไม่มีใครไป
เออ ถ้าเราไปพี่แดงก็ไม่อยู่
นั่นแหละ ก็เลย สรุปก็คือไม่มีใครไป
ไม่มีใครไปก็ตกลงกันว่า แล้วก็มี
อยู่นี่
เอฟ ซี โทรมาหาพอลลี่ว่า ถ้าว่าจะลงทุนต่อให้ยายซอยายซอจะอยู่ต่อไหม
อืม
ยายซอบอกว่ายายซอมีเงินอยู่ แต่ว่ามีน้อย แต่ว่ายายซอจะไปลงทุนที่บ้าน
อืม
ตรงนี้นะไม่อยากลงแล้ว
เพราะว่ามันอะไรอ่ะ
ก็คือไม่อยากลงแล้ว พูดกับ
อืม
เอฟ ซี อะว่าไม่อยากลงแล้ว พูดกับพอลลี่นะมีไม่ไม่ใช่ว่ายายซอไม่มีตังค์แต่มีอยู่ไปซื้อรถเข็นแล้วก็จะไปซื้อไข่ทอดไข่ไข่อะไข่
ขายไข่ไข่ไข่เจียวเหรออ๋อไข่เจียวไข่เจียว
ขายไข่เจียวเออเพราะว่าที่บ้านยังไม่มีก็ไปกลับบ้านไปวันนั้นก็ไปดูมา
อื
ก็มีแล้วก็มีที่เรียบร้อยแล้วไปบอกกับเจ้าของที่ว่าเรามาขายตรงนี้ได้ไหมเขาบอกว่าได้
ม อืม แล้วที่บ้านว่ายังไง
ที่บ้านก็ดีใจ อยากให้ยายโซกลับ
แล้วสรุป ไม่ได้กลับแล้วที่บ้านว่ายังไงยาย
ที่บ้านนั้นโกรธเลย
<laughs> เอากดจริงเหรอ
น้องสาวโกรธเลยเพราะติดต่อรถแล้ว
โอ
เขาให้เขาไปหารถหกล้อมาขนของ
้ อืมแต่ตอนตอนตอนที่จะกลับก็คือไอ้คุยกับทางนู้นแล้ว
เออ
แต่ว่ายังไม่ได้คุยกับพี่ใช่ไหม
คุยกับรถเรียบร้อย คุยกันหมดทุกอย่างคุยกันแล้ว
แต่ว่า
กันแล้วว่าเออตอนแรกก็คุยกับทั้งหมดละสามคนพี่แดงพี่แดงคุยกันหมดแล้วว่าจะกลับวันจันทร์กันนะ
อืมวันจันทร์นี้เหรอ หรือวันจันทร์ที่แล้วอืม
วันจันทร์ที่ผ่านมา
วันจันทร์ที่แล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้บอกเจ้าคุณ
อืม
เออยังไม่บอกท่านชาย
อ๋อ คุณชายอืม
คุณชายไม่ได้บอกคุณชายก็เลยร้องไห้คุณชายก็เลยให้แม่เขามาขอ
อืม <laughs> อืม
ว่าไม่ให้ยายซอไป
อืม สรุปก็เลยได้อยู่
สรุปก็ดูแล้วก็มี เอฟ ซี โทรมาบอกว่ายายซอเขาไม่มีทุนเหรออย่างง้นอย่างนี้อะไรกันมานั่นแหละเพราะว่าเห็นเจ้าคุณร้องไห้นะพ่อพ่อแม่มันไลฟ์สดนะนะ
อืม อืม ก็เลยมีมี เอฟ ซี แบบสนับสนุนด้วยเนาะ
ใช่ คุณแม่ให้มาห้าพันแล้วก็คุณวิกกี้ให้มา
เอฟ ซี อืม อ่ะ โอเคยายซอก็เลยได้อยู่ต่อ
นั่นแหละ เขาก็เลยบอกว่าให้ยายซออยู่ต่อ
อยู่นั่นแหละดีแล้ว <laughs>
อยู่จน จนน้องสาวนะโกรธเลยเพราะไปติดต่อรถมาแล้วเขาเอาพันหนึ่งเขาจะขึ้นมาตอนบ่าย
อืม อืม
พอตอนเช้าโทรไปทางบ้านน้องสาวโกรธไม่คุยด้วยเลย
<laughs> อ้าว
เขาฝันเห็นเลขอ่ะฝันเห็นเลขอ่ะสามตัวตรงเลยเขาถูกกันเป็นหมื่นแต่ยายซอนะเขาไม่โทรมาเพราะเขาโกรธ
แล้วทำไงทีนี้ อืม ถูกไหม ถูกไหม <laughs> โคตรยายซอ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่คุยกันเลยกับน้องสาวยายซอก็เลยโทรไปง้อเขาบอกว่าอย่าไปทำกับพี่แบบนี้นะ
อื ม เออ
อย่าทำกับพี่แบบนี้สิอย่างง้นอย่างนี้นะเอออย่าทำกันเฉยเมยนะอย่างง้นอย่างนี้นะถึงได้เพิ่งจะได้คุยกันเมื่อสองวันนี้เองเขาโกรธกันหมดเลยอ่ะ
เออ เออ ก็บอก แต่ว่าสรุปก็คือเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
ใช่เคลียร์กันว่าวันที่หนึ่งน่ะวันที่หนึ่งวันแรงงานน่ะเขาจะมาค้นเขาเพราะว่าน้องก็หยุดงานใช่ไหมล่ะลูกหลานก็หยุดงานกันมาเขาจะมาขนกัน
อืม อ่า ฮะ ใช่
กลายเป็นปามา
ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับเขาก็โกรธนะสิเขาไปติดต่อรถเรียบร้อยดีที่เขาไม่ได้มาจำ
เออ แล้วรถเป็นยังไงทีนี้ รถก็คืนเขาเหรอ
เอาก็รถก็เราเราไม่ได้เราไม่ได้ไปแล้วแล้วก็โทรประประมาณเก้าโมงแล้วแต่รถเขาจะมาบ่ายโมง
รถ อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ที่ที่ว่ารถเขาบอกว่าบ่าย
แล้วสรุปแล้วรถรถคือเราซื้อเอาหรือว่าคืนเขาเลย
รถอะไรรถเข็นนะยังไม่ได้ซื้อก็คิดว่าจะไปทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะทาสีบ้านสีเบอร์อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็จะไปขาย
รถเข็นน่ะ อ๋อ อืม
จะไปขายไข่เจียว
อืม
รถนะยังไม่ได้ซื้อแต่ไปดูแล้ว
อืม อันที่พูดที่พูดถึงนี่ก็คือจองที่เหรอ
ไปดูที่ไปดูที่ในตลาดก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละก็ไปดูเขาก็บอกมา
อ่า อืมเป็นยังไงอ่ะ เป็นบ้านบ่
เป็นในตลาดเลยเขาขายตอนเย็น
อืม ในตลาดตรงที่ตลาดตรงที่
ใช่ที่เราไปนั่นแหละ
เขาวงน้ำเหรออืม
เออที่เราไปน่ะเราไปถามแล้วเพราะว่าคนที่คนที่เป็นเจ้าของแผงก็เขาก็เป็นเพื่อนกับเราเขาก็บอกว่ามาเขาบอกว่าแล้วแต่มาขายเท่าไหร่ก็ถ้าขายดีค่อยว่ากัน
อืม อืม
อืม
สรุปก็คือไม่ได้กลับเลย
ไม่ได้กลับเลยเพราะเจ้าคุณมานอนเฝ้าสอง
อยู่นี่เลย <laughs> สงสารเนาะ
<laughs> สงสารหลานว่าอะไรนะ
ยายก็เลยไม่กลับเลยตัดสินใจอยู่นี่แหละ
เออ บอกอะไรจะ ถามจริงๆบอกว่าเจ้าคุณถามจริงทำไมไม่ให้ยายซอกลับก็ไม่ให้กลับอ่ะไม่ได้กินข้าว
<laughs>
เราบอกว่ารักป้าโซรักยายโซ
อืม อืม
ร้องไห้เราก็เลยมันเศร้ามาสองวันสามวันน่ะแล้วเราก็โอ้
โอ้ งั้นตื่นมาก็ปะซอ เย็นมาก็ปะซอ
อืม
เที่ยงมาก็ปะซอเลยเออถ้า
มันก็เลย
ยายไม่อยู่แล้วใครจะทำกับข้าวให้นะ
มันก็เลย
มันก็ไม่ได้อยู่เด้อ
แม่เขาก็มาคุย
อยู่นี่แหละ ยาย ยายไปเขาก็จะอยู่กับใครล่ะ
นั่นแหละ
เขาก็ไม่มาอยู่แล้วนี่
โอ้เก็บหมดแล้วนะของนะไม่ใช่นะเก็บหมดแล้วเก็บหมดทุกอย่างเหลือแต่เตานะไม่ได้เก็บน่ะ
อืม
นั่นแหละมัดหมดไปหมดแล้วเออเสื้อผ้าไปดูเลยสี่ห้าถุงอยู่ในห้องน่ะ
เหรอ เออเนาะว่าอยู่ ว่าอยู่ทำไมโล่งจังเลยเป็นแปลก
เก็บหมดแล้ว เสื้อผ้าเก็บใส่ถุงใส่ถุงไว้สี่สี่ถุงอยู่ในห้องน่ะ
ๆอืม อืม
เออ เก็บหมดเลยถ้วยชามก็มัดหมดแล้ว
เจ้าไปเขาก็ไม่มาอยู่บ้านน้อยแล้ว
มัดหมดแล้วน่ะน่ะ
เขาก็ไปอยู่กับโพ
นู่นหม้อเมื่ออะไรก็เก็บหมดแล้ว
อยู่นี่แหละ อยู่กับเจ้าคุณนี่แหละ อยู่กับพี่เจเจนี่แหละ
เพราะว่า พอเพราะว่าสั่งผักหวานเขาด้วยนะสั่งผักหวานเขาด้วยนะวันนั้นน่ะผักหวานก็เอามาให้เราต้องให้โพกพาไปส่งผักหวานเขา
อ๋อ
กลับไปเขาไม่สนใจเลยพี่ซอก็ทิ้งอึ่งไว้ในนั้นน่ะทิ้งผักหวานในนั้นน่ะก็ซื้อของมาเลยเขาไม่คุยด้วย
<laughs> เอา <laughs>
น้องสาวไม่คุยด้วยน้องสาวบอกว่าพูดแล้วให้มันคิดให้มันดีๆก่อนแล้วค่อยโทรมาไปบอกว่า
<laughs> อ๋อ
ให้เราหาให้เราหาเราก็ไปคุยซะดิบดี
อืม โอเคค่ะ เนาะยายซอก็สรุปก็คือ
ไม่ได้ไป
อยู่ที่นี่ <laughs> อยู่ที่กกอกนะคะ อยู่กับเจ้าคุณ อยู่กับคุณชายอยู่กับเจเจ
ใจมันไม่ได้อยากไปใจนะมันก็อยากอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าอยู่ที่นี่เรามีความสุขเราอยู่อะไรแบบว่าสบายๆเนาะ
อืม แต่มันก็มันก็
เออแต่ว่าแค่ขายของไม่ได้เออ
ไม่ค่อยได้อยู่เนาะเจเจก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วมันก็น่ากลัวด้วย
มันไม่มีลูกค้า แต่ว่าถ้า
หนูก็เสาร์อาทิตย์มา
แต่ว่าถ้าโรงเรียนเปิดแล้วก็มีครูที่กกตูมเข้ามากินทุกวัน
อืม เนี่ยเขาก็มาแล้วเนี่ย เขามาเตรียมเตรียมการเรียนการสอนเตรียม
ใช่เขาก็จะมากินข้าวเจซอทุกวันแหละ
ไอ้นี่แล้ว เนี่ย สัปดาห์นี้แหละ เจ้าก็จะขายดี สรุปยายซอก็อยู่กกอกเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ
เหมือนเดิมจ้าพี่แดงก็อยู่เหมือนเดิม
พี่แดงก็อยู่เหมือนเดิม อยู่กันครบทีมค่ะ <laughs> ไม่ไปไหนไม่ต้องไปไหนแล้ว
ทีมค่ะ เออไม่ได้ไปไหนแล้ว
ไปไหนไม่ได้หรอก
ทุกทีม
นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้หญิงตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ
อยู่กันครบทีมค่ะ
แล้วก็ป้าซอด้วยนะ
จะจะเชื่อมแล้ว
ทุกคนก็อย่าลืม อุ้ยอะไรอ่ะ ยังไม่ลงเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไป ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าซอด้วยค่ะนะคะ ช่องอะไรนะ
ป้าซอกกอกเราจะเปลี่ยนช่องแล้วไหมอ่ะ
เออปาชอกกกอกแล้วก็พี่แดง Channel ใช่ไหม
พี่แดง Channel
พี่แดง Channel แล้วก็ช่องเจเจด้วยนะคะพอลลี่ Channel ช่องช่างตั้มกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ